สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงโศกนาฏกรรมและชัยชนะ ก่อนอื่นนะครับผมขอทบทวนก่อน ในประเด็นที่ข้อสังเกต2ข้อด้วยกันนะครับ ที่เป็นคำถามที่เราจะต้องตอบให้ได้ ว่าความเชื่อของเรานั้นมีความหมายต่อพระเจ้ามากขนาดไหน นี่คือข้อสังเกตอย่างแรกนะครับ จริงๆแล้วเราเองนั้นแน่ใจครับว่าความเชื่อของเรานั้น เป็นสิ่งที่มีความสำคัญและจำเป็นมากและพระเจ้าต้องการให้เรามีความเชื่อในเรื่องของการเติบโต ของความเชื่อไปสู่ความเชื่อแบบจงรักภักดีจากความเชื่อแบบเด็กๆแบบทารกกลายเป็นความเชื่อแบบผู้ใหญ่คือความเชื่อแบบจงรักภักดี นั่นคือการที่เราเองนั้นเข้าใจว่าความเชื่อนั้นมีความหมายครับพระเจ้าต้องการจากเรา พระเจ้าต้องการความเชื่อศรัทธาจากเราครับ ไม่ว่าด้วยสถานการณ์ใดที่เกิดขึ้นความเชื่อศรัทธานั้นเป็นสิ่งที่เราต้องมีเราต้องยึดไว้ให้ดี ประการที่2ครับ พระเจ้าเรียกร้องความเชื่อแบบจงรักภักดี เกิดขึ้นกับองค์พระเยซูคริสต์เหมือนกัน พี่น้องครับเมื่อพระเยซูได้ทรงสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนพระเยซูได้ผ่านความเจ็บปวดความทุกข์ทรมานแสนสาหัสมากกว่าโยบอีก และแน่นอนครับมากกว่าพวกเราทั้งหลายทุกคน และความทุกข์ทรมานของพระเยซูนั้นเป็นความทุกข์ทรมานที่แสนสาหัส ฉะนั้นเองความทุกข์ทรมานแบบนี้พระเจ้าก็ต้องการครับเพราะเนื่องจากว่าเป็นความเชื่อ การทนต่อความทุกข์ยากลำบากนั้นเป็นความเชื่อศรัทธาครับ และเมื่อพระเจ้าเรียกร้องจากเราพระเจ้าก็เรียกร้องจากพระเยซูด้วยเหมือนกันครับ เมื่อพระเยซูได้บังเกิดมาในโลกนี้พระองค์ ต้องการความเชื่อศรัทธาจากพวกเราฉันใดฉันนั้นพระบิดาก็ต้องการความเชื่อศรัทธาแบบจงรักภักดีที่เกิดขึ้นกับพระเยซูด้วย ฉะนั้นตรงนี้ครับทำให้เราสามารถที่จะเข้าใจได้ว่า คนที่จะผ่านความทุกข์ยากลำบากและเข้าใจความทุกข์ยากลำบากและสามารถอดทนต่อความทุกข์ยากลำบากได้นั้น เขาต้องเปลี่ยนมุมมองเรื่องการทนทุกข์คือต้องมองกลับไปที่ไม้กางเขนครับ และเมื่อเขามองกลับไปที่ไม้กางเขนเขาจะเห็นโศกนาฏกรรม เขาจะเห็นความทุกข์ทรมานแสนสาหัสเขาจะเห็นความเจ็บปวดรวดร้าว และ เวลาที่ผู้เขียนพันธสัญญาใหม่นั้นพูดถึงเรื่องของความทุกข์ยากลำบากช่วงเวลาแห่งความทุกข์ยากลำบากนั้น ไม่ได้มีความโกรธแค้นขุ่นเคืองเลยแม้สักนิด ต่อความทุกข์ยากลำบาก แถม ยังเกิดความภาคภูมิใจที่เขาได้ร่วมลำบากร่วมทุกข์กับพระเยซู ต่างจากกรณีของโยบนะครับ กรณีของโยบเพื่อนๆของโยบนั้น ไม่ได้เข้าใจโยบอย่างแท้จริงและแถมยังไม่รู้หลักศาสนศาสตร์เรื่องนี้อย่างครบถ้วนรอบคอบ เราเห็นว่าเหล่าผู้เผยพระวจนะและผู้เขียนสดุดีอีกหลายต่อหลายคนครับพวกเขาไม่ได้บอกว่าทำไมถึงเจอความทุกข์ทรมานแต่ทุกคนชี้ไปถึงเหตุการณ์สองเหตุการณ์ครับ สองเหตุการณ์นี้ก็คือการสิ้นพระชนและการคืนพระชนของพระเยซู ภาพเหตุการณ์ที่ยังมาไม่ถึงในอนาคตของบรรดาเหล่าผู้เขียนสดุดีเหล่านักพยากรณ์ผู้พยากรณ์ทั้งหลายผู้เผยพระวจนะประกาศกของพระเจ้า เขายังไม่เคยเห็นพระเยซูเขาไม่ได้เห็นพระเยซูแต่เขาใช้ความเชื่อความศรัทธาได้รับการสำแดงจากพระเจ้าให้ได้เขียนบทความที่เกี่ยวข้องกับพระเยซู สองเรื่องใหญ่ๆก็คือการสิ้นพระชนการทนทุกข์ของพระเยซูและการคืนพระชนการเป็นขึ้นจากความตายของพระเยซู ภาพทั้งสองภาพนี้ พวกเขาใช้ในการตอบคำถามที่ว่าทำไมพระเจ้าเงียบทำไมพระเจ้าให้คนดีหรือลูกของพระองค์ยังต้องทนทุกข์ทรมานอยู่ พี่น้องครับ สาวกของพระเยซูทั้งหลายนั้น สามารถที่จะตอบและสารภาพแบบไม่ต้องอายใครเลยนะครับว่าความเชื่อศรัทธาของเขานั้นวางอยู่บนสิ่งที่เกิดขึ้นในวันอาทิตย์อีสเตอร์ 100% ครับ เพราะอะไรครับเพราะว่าพระเจ้าพลิกสถานการณ์จากโศกนาฏกรรมกลายเป็นชัยชนะ โศกนาฏกรรมกลายเป็นความชื่นชมดีโศกนาฏกรรมกลายเป็นความหวัง เมื่อพระเจ้าพลิกเหตุการณ์โศกนาฏกรรมที่เลวร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์นั่นคือการฆ่าพระบุตรของพระเจ้าให้กลับกลายมาเป็นวันที่พวกเราเฉลิมฉลอง และวันที่ฆ่าพระเยซูนั้นซึ่งเป็นวัน เหตุการณ์โศกนาฏกรรมที่เลวร้ายกลับเปลี่ยนชื่อว่าเป็น Good Friday ไม่ใช่ Bad Friday หรือ Black Friday แต่เป็น Good Friday คือวันศุกร์ประเสริฐ และไม่นานนักนะครับบรรดาสาวกที่จ้องมองเงาของไม้กางเขนเขาก็ได้เรียนรู้ว่าพวกเขาสอบตกเรื่องความศรัทธาตลอด3ปีที่ผ่านมาตอนที่เขาติดตามพระเยซูอยู่นั้น นั่นคือช่วงเวลาที่พระเจ้าหายไปอาจเป็นช่วงเวลาที่พระองค์อยู่ใกล้เรามากที่สุดก็ได้ครับ สาวกของพระเยซูอยู่กับพระเยซูกินนอนกับพระเยซูฟังพระเยซูแต่ พวกเขาอาจจะไม่ได้ยินสิ่งที่พระเยซูตรัสจริงๆจนกว่าพระเยซูจะเป็นขึ้นจากความตายครับ พี่น้องครับนั่นเป็นช่วงเวลาที่พระเยซูอยู่ใกล้พวกเขามากที่สุดแต่ มันดูเหมือนไม่มีประโยชน์เลย ในอีกทางหนึ่งครับ เมื่อพระเยซูได้รับความทุกข์ทรมาน และตายเป็นขึ้นจากความตาย พวกเขากลับใจใหม่ครับ กลับมามีชีวิตใหม่ กลับมาสู่สภาพแห่งความเป็นจริงที่พวกเขาบังเกิดใหม่ ในช่วงเวลา3วันนั้นคือโศกนาฏกรรมความมืด และ สุดท้ายก็คือชัยชนะ จากโศกนาฏกรรมกลายเป็นชัยชนะ จากความเสียอกเสียใจความหมดหวังครับกลายเป็นความสมหวัง กลายเป็นความหวังขึ้นมาทันที และตรงนี้ครับ เราจะเห็นว่าผู้เขียนพันธสัญญาใหม่ สามารถที่จะจับเรื่องนี้เก็ตเรื่องนี้ได้เห็นถึงความสำคัญยิ่งยวดของเรื่องนี้นำมาปรับใช้ในช่วงเวลาทุกคน ถูกทดสอบครับช่วงเวลาที่เราทุกคนจะถูกทดสอบช่วงเวลาทุกคน ที่เราทุกคนนั้นจะต้องทนทุกข์ทรมาน ในเวลาที่เราไม่สามารถหาคำตอบได้ว่าทำไม ในเวลาที่ดูเหมือนพระเจ้าเงียบ เราสามารถหันกลับไปมองที่พระเยซูได้ครับ ซึ่งเป็นบทพิสูจน์ความรักของพระเจ้า โปรดอย่าลืมนะครับว่าความรักนั้นทำให้เรามีความศรัทธา ความรักที่เรามีต่อพระเยซูความรักที่เราตอบสนองต่อความรักของพระเยซูทำให้เรามีความศรัทธาและยิ่งมีความศรัทธาทำให้เรายิ่งเข้าใกล้พระเยซูและเราก็ยิ่งที่จะรักพระเยซู พี่น้องครับวันศุกร์ประเสริฐนั้นทำให้เราเห็นว่าพระเจ้าไม่ได้ทิ้งเราให้จมอยู่ความเจ็บปวดนะครับ พระเจ้าให้ความสำคัญ และจริงจังกับความเจ็บปวดความเลวร้ายความทุกข์ทรมานที่เข้ามากระทบในชีวิตของเรา พระเจ้าได้ให้ความสำคัญจริงๆครับพี่น้อง จริงจังมาก จริงจังมากเลยเสียจนพระเจ้าอยากที่จะแบกรับไว้คนเดียวพระเยซูอยากจะแบกรับไว้คนเดียวพระคัมภีร์บอกว่าพระเจ้าเองก็คุ้นเคยกับความเจ็บปวด คุ้นเคยกับความเจ็บไข้คุ้นเคยกับความทุกข์ทรมานเหมือนกัน ในวันนั้นพระเยซูต้องเผชิญกับความเงียบของพระเจ้านะครับ ถูกพระเจ้าทอดทิ้งครับ พระเยซูอ้างอิงถึงสดุดีบทที่22บนไม้กางเขนครับไม่ใช่สดุดีบทที่23ครับ ฉะนั้นพี่น้องครับวันอีสเตอร์ทำให้เราเห็นว่าในที่สุดแล้วความเจ็บปวดจะปราชัยความทุกข์ทรมานจะจบ การที่พระเจ้าเงียบพระเจ้าไม่ได้เงียบ การที่ดูเหมือนพระเจ้าอยู่ห่างไกลแท้จริงแล้วพระเจ้าอยู่ใกล้มาก ยากอบเขียนไว้นะครับว่า เมื่อใดก็ตามที่ท่านเผชิญกับความทุกข์ยากนานาประการ จงถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีจริงๆนี่คือพระวจนะของพระเจ้าที่ปรากฏอยู่ในพระธรรมยากอบนะครับเมื่อใดที่ท่านเผชิญความทุกข์ยากนานาประการจงถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีจริงๆเปโตรก็เขียนในทำนองนี้ครับท่านเขียนไว้ว่าพวกท่านชื่นชมยินดียิ่งนักในเรื่องนี้แม้ขณะนี้ท่านต้องทนความทุกข์ยากลำบากชั่วระยะหนึ่งจากการทดลองสารพัดอย่าง เปาโลก็เขียนทำนองนี้เหมือนกันครับว่าเรายังชื่นชมยินดีในความทุกข์ยากของเราด้วย พี่น้องครับ อัครสาวก ต่างช่วยกันอธิบายถึงข้อดีของความทุกข์ยากลำบากนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง จะเจออะไรบ้างและจะเกิดผลอะไรบ้าง สรุปได้ครับว่าการเปลี่ยนแปลงความทุกข์ยากลำบากความโศกเศร้าโศกนาฏกรรมกลายไปเป็นชัยชนะความชื่นชมยินดีจากความผิดหวังกลายเป็นความสมหวัง ความทุกข์ยากลำบากนั้นประโยชน์ของมันก็คือทำให้เราเติบโตเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายจิตวิญญาณครับ เราจะมีสติปัญญาฝ่ายจิตวิญญาณ สติปัญญาของชีวิต เราจะมีความเชื่อศรัทธาแบบจงรักภักดีอย่างแท้จริงครับ เราจะมีความอดทนอดกลั้น การรู้จักบังคับตน เราจะมีคุณสมบัติที่ดีและเรายังมีรางวัลตบท้ายด้วย รางวัลมากมายที่เราจะได้รับ ทำไมถึงไม่ชื่นชมยินดีครับ พี่น้องครับมันน่าจะชื่นชมยินดีนะครับ เพราะว่าการชื่นชมยินดีนั้นไม่ใช่เพราะความน่าตื่นเต้นหวาดเสียวของการทดลองแต่เป็นเพราะพระเจ้าได้ทำไว้ในวันอาทิตย์อีสเตอร์ คือพระเยซูได้ เปลี่ยนครับเปลี่ยนความโศกเศร้า กลายมาเป็นชัยชนะเปลี่ยนความสิ้นหวังมากลายเป็นความหวัง ในวันอีสเตอร์ ในวันอาทิตย์อีสเตอร์นั้นทำให้ภาพใหญ่และภาพเล็กของเราแต่ละคนนั้นกลายเป็นภาพที่พระเจ้าได้ถักทอชีวิตของเราด้วยความทุกข์ยากลำบาก ด้วยความเงียบของพระเจ้าด้วยความสงสัยที่เราเคยมีกับพระเจ้า และเปาโลนั้น ยากอบเองเปโตรด้วยก็พูดถึงว่าความทุกข์ยากลำบากความเจ็บปวดรวดร้าว กลายเป็นตัวก่อวิกฤตการณ์ทางความเชื่อในพันธสัญญาเดิมแต่พวกเขาบอกว่าทำให้พวกเรานั้นมาถึงจุดของความศรัทธาที่ว่าทุกๆสิ่งพระเจ้าทำให้เกิดผลดีได้ครับ พระเจ้าทำให้เกิดผลดีได้ในทุกๆสิ่งสำหรับคนที่รักพระองค์ พี่น้องครับ อย่าไปเชื่อคนที่พูดว่ามีแต่สิ่งดีๆเท่านั้นเกิดขึ้นกับคนที่รักพระเจ้า แน่นอนครับสิ่งดีๆเกิดขึ้น นะครับแต่ไม่ได้หมายความว่าสิ่งดีนั้น มันมาจากสิ่งที่ต้องเป็นความดีใจต้องเป็นความ พอใจต้องเป็นความพึงพอใจ ไม่ใช่ครับแต่สิ่งดีๆนั้นมาจากความทุกข์ยากลำบากครับสิ่งดีๆนั้นหมายถึงทุกสิ่งนั้นมาจาก สิ่งที่เราไม่ได้คาดคิดมาก่อนนั่นคือความเดือดร้อนวิกฤตการณ์ต่างๆของชีวิตความทุกข์ยากลำบากหรือการข่มเหงหรือการกันดารอาหารการเปลือยกายการเผชิญโพยภัยการฟาดฟันการฝ่าฟันอดทนต่อสู้ทุกอย่างครับท่านอัครทูตเปาโลนั้นท่านเขียนว่าในสถานการณ์เหตุการณ์ทั้งปวงเหล่านี้เราเป็นยิ่งกว่าผู้พิชิต ไม่มีความยากลำบากใดเลยที่จะแยกเราจากความรักของพระเจ้าได้ พี่น้องครับขอแค่รอคอยครับเพราะว่าทุกสิ่งนั้นเป็นเรื่องของเวลา สักวันการอัศจรรย์ที่พระเจ้าเปลี่ยนความมืดมิดความเงียบสงัดในคืนวันศุกร์ให้กลายเป็นวันอีสเตอร์แห่งความชื่นชมยินดีก็จะขยายขึ้นเรื่อยๆจนครอบคลุมชีวิตของเราและครอบคลุมไปทั่วทั้งจักรวาล ขอพระเจ้าเสริมกำลังพี่น้องที่รักทุกท่านนะครับ ให้เรามีความหวังเช่นนี้พระเจ้าจะเปลี่ยนความทุกข์ยากความเศร้าโศกกลายเป็นความชื่นชมยินดีสำหรับผู้ที่รักพระองค์ และการที่พระเจ้าเงียบพี่น้องตอบได้หรือยังครับ การที่พระเจ้าเงียบทำไมพระเจ้าถึงเงียบครับ คำตอบคือพระเจ้าต้องการให้เรามีความเชื่อ ศรัทธาแบบจงรักภักดีมากยิ่งขึ้นมากยิ่งขึ้นแล้วในที่สุดเมื่อเราผ่านการทดสอบจากพระเจ้าแล้ว แม้ว่าด้วยชีวิตหรือด้วยความตายก็ตาม เราจะได้รับ ความชื่นชมยินดีเป็นที่สุดความปิติ ล้นพ้น ความ ดีทั้งหลายทั้งปวง ความ สันติสุขที่มาจากพระเจ้า ขอเราร่วมใจกันอธิษฐานครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้าสรรเสริญขอบพระคุณพระองค์ สำหรับพระวจนะของพระองค์สำหรับบรรดาผู้เชื่อทั้งในพระคัมภีร์เดิมและพระคัมภีร์ใหม่ทำให้ข้าพระองค์ทั้งหลายได้เห็นถึงแผนการอันเลิศประเสริฐของพระองค์ที่มีต่อชีวิตของพวกข้าพระองค์ทั้งหลาย ขอบคุณพระองค์สำหรับความทุกข์ยากเล็กๆน้อยๆที่ข้าพระองค์หลายประสบอยู่ทุกวันนี้ซึ่งเปรียบเทียบอะไรไม่ได้เลยกับความทุกข์ยากลำบาก ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่พระเยซูได้ทรงรับไว้เพื่อข้าพระองค์ทั้งหลาย ขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ได้ทรงให้ข้าพระองค์หลายนั้นได้มีสิทธิพิเศษในการที่จะรับบทเรียนยิ่งใหญ่ที่มาจากพระองค์แต่ละคนที่อาจจะไม่เหมือนกันแต่ข้าพระองค์หลายรู้ว่าเรามีพระเยซูพระเจ้าองค์เดียวกันและพระเยซูผู้ที่สามารถช่วยผู้คนมากมายในอดีตก็จะสามารถช่วยเราทั้งหลายข้าพระองค์ทั้งหลายแต่ละคนได้ในเวลานี้เช่นเดียวกัน ขอความช่วยเหลือการเสริมกำลังการเพิ่มพูนความเชื่อศรัทธาแบบจงรักภักดีให้กับข้าพระองค์หลายทุกคน กราบทูลขอในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าอำนวยพระพรพี่น้องที่รักทุกท่านพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
เพราะพระองค์ถักทอให้ฉัน ได้มีชีวิต ทรงอภัยที่ฉันผิดพลั้ง และพลาดไป พระองค์สอนให้ฉันเข้าใจ ในความรักพระองค์ ที่มั่นคง ไม่มีวันผันแปร เพราะพระองค์เปลี่ยนความอ่อนแอ ให้เข้มแข็ ไม่ใช่ฉันแต่เป็นเรี่ยวแรงของพระองค์ ในความรักฉันไม่ต้องกลัว แม้จะหนักเท่าใด เชื่อว่าพระองค์จะนำให้ผ่านพ้นไป ความรักพระองค์ที่มันคงโอบล้อมฉันทุกเวลา และไม่มีใครเทียบกับพระองค์ที่ทรงยอมตายเพื่อฉัน ในอดีตที่ผ่านพ้นมา วันข้างหน้าที่จะพบเจอ ไม่มีสิ่งไหนจะทำให้แยกจากรักพระองค์ เพราะพระองค์เปลี่ยนความอ่อนแอ ให้เข้มแข็ง ไม่ใช่ฉันแต่เป็นเรี่ยวแรงของพระองค์ ในความรักฉันไม่ต้องกลัว แม้จะหนักเท่าใด เชื่อว่าพระองค์จะนำให้ผ่านพ้นไป ความรักพระองค์ที่มันคงโอบล้อมฉันทุกเวลา และไม่มีใครเทียบกับพระองค์ที่ทรงยอมตายเพื่อฉัน ในอดีตที่ผ่านพ้นมา วันข้างหน้าที่จะพบเจอ ไม่มีสิ่งไหนจะทำให้แยกจากรักพระองค์ ไม่มีสิ่งไหนจะทำให้แยกจากรักพระองค์ ไม่มีสิ่งไหนจะทำให้แยกจากรักพระองค์